Hi Hi สวัสดีค่ะทุกคนเราชื่อเนนะคะ นี่น้องโอลิเวียค่ะ อายุ หนึ่งจุดห้า ขวบแล้ว เดี๋ยว เป็นเด็กที่นิ่งมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ดื้อไม่ซนเลยค่ะเลี้ยงง่าย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกแล้วนะคะ วันนี้ประมาณ สิบ องศา เราใส่เสื้อกันประมาณนี้ สองชั้นนะคะ เสื้อด้านในแล้วก็โพลูเวอร์ เราจะเข้าร้านออกร้านค่อนข้างบ่อยนะคะ ถ้าเกิดใส่ให้น้องอุ่นกว่านี้เลย มันจะร้อนเกินไปนะคะ อบอ้าวเกินไป แผนของวันนี้นะคะ ก็จะมีไปซื้อสะโพกไก่ที่ไร้กระดูกจากร้านตุรกีหรือร้านของคนแขกนะคะ เดี๋ยวไปหาแม่ย่ากันก่อนเนาะ เพราะว่าเราต้องใช้บัตรนั่งรถไฟนั่งรถบัสนะคะ จะได้ประหยัดไปเยอะเลยเนาะ
I think I like this little life.
Yeah. Oh yeah, that's it sure. ฝากมาเจอกันในเมืองนะคะ สรุปก็คือเรายังยังไม่ได้ซื้อเนื้อเลยนะคะ เนื้อไก่ คนขายเนื้อบอกว่าเดี๋ยวอีก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ เขาจะมาส่งของ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมาส่งจริงหรือเปล่า หรือว่าเราโดนหลอกนะ ถ้าเกิดโดนหลอกครั้งนี้เราก็จะไม่ไปร้านนี้อีกแล้วนะคะ อะไรอะแบบ <laughs> สั่ง banana bread มานะคะ เขาอุ่นให้ด้วยอ่ะ อร่อยเลย เอาอีกเนาะ เอาอีก เอาอีก ไป แล้วก็มีโยเกิร์ตกับกราโนล่า แล้วก็ฮันนี่นะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ เขาเอาแก้วมาอีกอันหนึ่งให้น้องโอลิเวียได้ดื่มด้วย <laughs> เดี๋ยวให้ลองชิมนิดนึง อยากชิมไหมอ่ะ
I think I like this little life.
This little life.
น้องโอลิเวียหลับค่ะ ชอบหลับตอนจะกลับบ้านอะสรุปแล้วเราไม่ได้เนื้อไก่มานะคะทุกคน เสียใจ แผนสำรองเป็นปีกไก่ทอดน้ำปลาแล้วกันทุกคน ตอนนี้กำลังเตรียม snack ให้น้องโอลิเวียนะคะ มีสตรอเบอรี่อบแห้ง ช่วงนี้น้องชอบกินมาก แล้วก็เหลือ banana bread นิดนึงนะคะ โอลิเวียกินไปเยอะมาก สงสัยจะอร่อย
I think I like this little life. This little life.
มาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย สตรอเบอรี่ใช่ไหม โอ้ยอันนี้อร่อยจริงๆด้วย โอ้กินใหญ่เลยอ่ะโอ้เดี๋ยวมามีทำให้กินด้วยเนาะ ขอบคุณค่ะ โอ้แบ่งให้มามีด้วย อืม <laughs> นอนหลับสบายไหมคะ อ๋อ นั่งตักมามีอยู่ Next มามีคิดว่าหนูจะหยิบสตรอเบอรี่อบแห้ง แต่อันนี้อร่อยใช่ไหมคะ อืมอ่ะ โอลิเวียเอาไหม อืม อืม เดี๋ยววันหลังมามีลองทำให้กินนะคะ สิ่งที่เรากำลังฝึกอยู่นะคะคือไม่ปล่อยให้ลิปตัวเองซีด เพราะพื้นปากลิปของเรามันค่อนข้างจะแบบสีอ่อน มันเลยดูแบบซีดมากๆ พยายามเติมลิป แบบนี้ อ๋อ แสง ไปแล้วไปแล้ว เจ้าเด็กผมบลอนด์ โอ้ เอาวะ เอาวะไหม โอเคเนาะ <laughs> Hi เอาหนูก็เดินได้ไม่ใช่หรอคะ ทำไมไม่เดินอะลูก On the run อีกแล้วค่ะ เมื่อกี้นี้โอลิเวียเล่นกับเด็กๆข้างบ้านสนุกกันมากเลยอ่ะ เนาะ เด็กๆรักโอลิเวียกันมากเลยนะคะ เห็นแล้วชื่นใจ <laughs> ห้าโมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวออกไปซื้อของกัน เราคิดว่า เราจะซื้อปีกไก่เนาะ ทำปีกไก่ แล้วก็ทอดกับ ใบมะกรูดหอมๆ หมักด้วยแบบน้ำปลาง่ายๆนะคะ น้ำปลาเกลือรสดี แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นข้าวอบเห็ดนะคะ อืม แล้วก็ส้มตำประมาณนี้เนาะ <laughs> ช่วงนี้คือแบบ ห้องครัวยังไม่เสร็จนะคะ ต้องรออีกสองเดือน <laughs> กว่าครัวจะมาเนาะ แต่โชคดีมากเลยที่ เรามี แม่ย่าที่น่ารักแบบนี้นะคะ พ่อปู่แม่ย่าน่ารักกันมาก เมื่อเช้านี้ ตอนเราไปเอาบัตรขึ้นรถเมล์รถไฟนะคะ แม่ย่าก็บอกอีกทีหนึ่งว่า แม่ย่าบอกอีกทีหนึ่งว่า ถ้าเกิดจะให้เขาช่วยดูหลานอะไรแบบนี้ หรือว่าต้องการเวลาส่วนตัว ต่างๆ <laughs> ให้เราไปเรียกเขาได้นะคะ เพราะว่า เราอยู่บ้านเดียวกันเนาะ แม่ย่าอยู่ชั้นบน แล้วก็เราอยู่ชั้นล่างค่ะ โอเค โอลิเวียจะดื่มนมแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกัน จะดื่มนมแล้ว โอลิเวียดื่มนม โอ้ยทุกคนวันนี้อากาศดีมากๆ คือเราพูดบ่อยมากใช่ไหมว่าอากาศดีมันเป็นอะไรที่ <laughs> มหัศจรรย์มาก ถ้า สาวๆเมืองยุโรป มีแดดออกแบบนี้นะคะ ก็จะแฮปปี้กันเป็นพิเศษใช่ไหม ทุกคนก็จะแบบอารมณ์ดี อยากจะบอกว่ามัน คุณภาพชีวิตเนี่ยมันแย่มากเลยนะ ช่วงที่มืดอึมครึม หนาว เนี่ยมันแบบ มันไม่ได้เป็นแค่วันสองวันหรืออาทิตย์สองอาทิตย์ คือมันแบบ นานอะทุกคนหลายเดือน ถึงแม้ว่าเราจะ กินวิตามินดีเพื่อให้แบบ เราไม่เป็น depression ใช่ไหม มันก็ยัง อารมณ์แบบไม่ค่อยดีอะ แล้วพอแดดออกนะ อารมณ์ของคนต่างๆก็แบบแปลงร่างเป็น <laughs> อีกมนุษย์อีกคนหนึ่งเลย อืม โอเค เรากำลังจะบอกว่า อุ๊ย ทำไมมันมืดอย่างเงี้ย เรากำลังจะเล่าให้ฟังว่า มันเป็นการผสมผสานที่แบบลงตัวมากเลยอะทุกคน เขามีความเกรงใจสูง เขากลัวที่เขาจะแบบ อืม ล่วงเกินเราจนเกินไปในการที่เขาแบบ เอ่อ เข้ามาหาเราบ่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือเขาจะกดกิ่งทุกครั้ง แล้วก็อะไรประมาณนี้แหละ คือมันเป็นความแบบเกรงใจแต่ก็ยังใกล้ชิดอะ คืออบอุ่น เขาต้องการที่จะทำกิจกรรมกับหลานกับเรา กินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย คือมันดีจังเลยเนาะ เรารู้สึกดีใจ <laughs> โอเค เนี่ยเดี๋ยวเราจะตอบแทนนะคะ ในการทำกับข้าวให้ เอาจริงๆมันเป็นอะไรที่น้อยนิดมากเลยนะ ในการที่เราทำกับข้าวให้มื้อเดียว เพราะว่าคุณแม่แฟนทำให้ทุกวันนะคะ อืม แต่เขาแบบ ค่ะ เอาข้างไหนอีกข้างนึง อ่ะ นมๆเลยลูก
อาบา
อาว่า อะไรคะ ข้างบนนั้นอะ โอลิเวียชอบบอกว่าเอาว่ะ แปลว่าเจ็บ
อาบา
ค่ะ แต่พ่อปู่แม่ย่าเขาค่อนข้างจะซึ้งใจเลยนะ เวลาเราทำกับข้าวให้ เราเพิ่งทำไปให้แค่แบบครั้งเดียวเอง หลังจากที่ย้ายมาที่นี่นะคะ
อาบา
เพราะว่าเขารู้กันดีว่าน้องโอลิเวียเนี่ย เป็นเด็กที่น่ารักมากนะทุกคน เป็นเด็กที่แบบอารมณ์ดีน่ารัก เขาต้องการความเอาใจใส่
ไป
ความใกล้ชิดสูงนะคะ
ไป ไปไป
ซึ่งพ่อปู่แม่ย่าเขาก็รู้กัน
ไป
อือหือ
ไปไป
ว่าเราตอนเวลาเราเลี้ยงลูกเนี่ย
ไป
เราอยู่กับลูก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงๆ ไม่มีเวลาที่จะแบบ
อาบา
มาดูหนังเล่น
อาบา
hobby อะไรต่างๆนานา คือลูกคือลูก แล้วเรา แล้วเขารู้ว่าเราเต็มใจที่จะให้ลูก คือเราไม่คิดว่ามันเป็นการเสียสละเลยเนาะ ก็เลยนั่นแหละ แต่ช่างมันไป ไปซื้อไก่กันเป็น vlog ซื้อไก่ โอ้โห เดี๋ยวนี้มีมาม่าเผ็ดเกาหลีขายแล้วเหรอเนี่ย ดีจัง อืม จะมาซื้อแต่ไก่นะคะ สุดท้าย รถเข็นเต็ม จะกลับบ้านยังไงก่อน <laughs> ล้อเล่นนะคะ อันนี้ก็คือแบบเรื่องปกติของบ้านเรา อืม ไปซื้อของที่ไรแล้วเห็นอะไรน่ากินน่ากิน มามีหิวแหละเนาะ วันนี้ไปหิวด้วยใช่ไหมอือฮึ นี่สุดท้ายเห็นไหมทุกคน พ่อปู่แม่ย่าช่วยกัน พอมาถึงปุ๊บไม่ต้องพูดอะไรเลยค่ะ <laughs> พ่อปู่ไปเอากระเป๋ามาแม่ย่าก็เก็บรถให้แล้วก็ ยกขึ้นมาให้ถึงที่นี่นะคะ โอเค นะคะใกล้จะหมดแล้วเหลืออันเดียว วันนี้ตั้งใจซื้อมาทำเป็นยำวุ้นเส้นนะลูก แต่ไม่เป็นไรค่ะ ให้โอลิเวียได้นะ อยากกินมันก็ให้นะคะ แต่ไม่ต้องแกะเปลือกก่อนสิลูก โอลิเวียเป็นเด็กที่กินยากค่ะ พอเจออะไรที่น้องชอบก็ดีใจเลย กินเยอะๆเลยเนาะ อร่อยก็กินเลยเนาะ อ๋อปลาเส้น อ๋อให้มามีด้วย อืมอร่อยค่ะขอบคุณค่ะ มามี โอ้ยซื้อมาเยอะเลย เป็นการซื้อแบบหวังว่าโอลิเวียจะกินนะคะ ช่วงนี้ชอบอะไรที่มันแบบกรอบๆ เราก็เลยคิดว่าอ่ะลองสิ เป็นผักอยู่ข้างในนะคะ เผื่อน้องจะกิน จริงๆเราอยากทำอะไรเองแบบเป็น เป็น veggie stick อะไรอย่างนี้ให้เองนะคะ แต่น้องไม่กินอ่ะ ชอบกินของสำเร็จรูป อืม อันนี้ก็เป็น กุ้งเทมปุระ ก็กรอบๆเหมือนกัน โอเค เจอกันพรุ่งนี้เนาะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ วันนี้แบบบ๊ายบาย บ๊ายบายเลยลูก โอเค <laughs> รู้งานอีกแล้ว Good morning ค่ะ ตู้แช่เราตอนนี้ <laughs> เล็กมาก เรา เอาผักมาแช่แข็งไว้นะคะ ที่เราใช้บ่อยๆ รากผักชี พริกสด ตะไคร้ใบมะกรูดประมาณนี้เนาะ นี่เจอแล้ว เราจะใส่กระเทียมแค่นี้นะคะ รากผักชีเราจะใส่เยอะหน่อยนะ เราชอบความหอม จะช่วยใช่ไหม ค่ะ โอ้โห ดีจังเลยลูก ป๊อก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 เลยค่ะ ตำเลย โอ้ แม่ค้าใส่กุ้งแห้งให้ด้วยนะคะ ช่วยมา เอาเลยลูกเอาเลย มาทำด้วยกันได้ไหมอ่ะ อย่างนี้เนาะ จะทำเองโอเค Richtig gut.
Schön, Kinderarbeit.
เติมน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเกลือ น้ำปลา ผงปรุงรส แค่นี้เอง เราเคยเล่าที่ TikTok ให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วว่าเราย้ายมาอยู่ที่อดีต DDR นะคะ ก็คือ East Germany อยากจะเล่าให้ฟังว่าวันก่อนเราเข้าไปในเมืองใช่ไหมแล้วก็เอารถเข็นไปด้วย แล้วคราวนี้ ปกติแล้วคนเยอรมันเขาก็จะมีเหมือนคนไทยคือความแบบให้ว่าอะไรนะ มารยาททางสังคม ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเขาเดินบนถนนหรือว่าขับรถจักรยานยนต์ จักรยานต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะชิดขวา เดินบันไดหรือว่ายืนอยู่บนบันไดเลื่อนแล้วก็ชิดขวาเช่นเดียวกัน ที่จะทำให้คนที่เขาแบบรีบหรืออะไรเงี้ยเขาจะได้เดินแซงเราทางซ้ายได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะกลับมาที่เรื่องที่เราจะเล่าก็คือวันก่อน เราเอารถเข็นไปด้วยแล้วคราวนี้ พอเราลงจากรถใช่ไหมคะ ปกติแล้วเราก็ต้องปล่อยให้คนออกมาก่อน แล้วค่อยจะเข้าไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ มันจะมี ความคนเยอรมันมันจะมีแบบหลายประโยคที่เขาชอบพูดกัน แล้วหนึ่งในนั้นก็คือ aussteigen lassen ก็คือปล่อยให้คนอื่นออกก่อน แล้วก็จะตามไปด้วยท้ายของประโยคก็คือ danke ขอบคุณนะ ซึ่งทุกคำที่พูดมันไม่ได้เป็นอะไรที่ผิดนะคะ คือมันถูกตามมารยาทเป็นคำที่ไม่ได้มีความหยาบคายหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าน้ำเสียงมันเป็นในทางว่า มีมารยาทหน่อย แล้วก็คำสุดท้ายก็คือ danke ก็คือขอบคุณนะนี่ก็ไม่ได้บอกว่าขอบคุณจริงๆหรอกอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเราก็พูดไปคำนั้น เพราะคนที่เดินสวนทางกับเราที่กำลังจะขึ้นรถไฟ ซึ่งเขาไม่ได้เป็นคนที่คนแรกที่แซงหรอกแต่ว่าอยู่อยู่ในคิวแล้วเขาคิดว่าเข้าได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็ช็อกมากแล้วก็เดินแบบหันหัว มาดูว่าเอ๊ะใครเป็นคนพูดวะคือแบบเขางงในความที่ คนเอเชีย หรือว่าคนต่างดาวในสายตาเขาซึ่งพูดประโยคที่ค่อนข้างจะเยอรมันสุดๆ แถมในแบบ accent ในค่อนข้างจะเยอรมันเนาะเออเขาค่อนข้างจะช็อก เราคิดว่าเหตุการณ์นี้เขาไปเล่ากับ ทุกคนที่เขารู้จักให้ฟังแน่นอน เพราะว่าที่นี่เขามีคนต่างด้าวน้อยกว่าที่ West Germany นะคะ การที่เขาไม่ชินกับความหลากหลายนะคะทำให้เขามีพฤติกรรม ที่ออกไปทาง racist โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ เรารู้แหละว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเหยียดเรา แต่ยังไงมันก็เป็นพฤติกรรม racist อยู่ดีนะคะ ซึ่งในเมืองที่แบบมีความหลากหลายเขาเจออะไรแบบนี้น้อยมาก แต่ในเมืองแบบนี้ก็จะเจอบ่อย ซึ่งบางทีเราก็ขำไปกับเหตุการณ์นั้นแหละ แต่บางทีมันเป็นอะไรที่แบบ น่าเบื่อ แล้วก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ยแบบ ความรู้สึกที่เราแตกแยก มันเป็นความรู้สึกที่แย่ค่ะ มาใช้ชีวิตที่นี่นะคะ คือไม่ใช่ในอย่างเดียวนะ อย่างเช่นคนอื่นที่แบบตามคุณสามีมาหรือมาทำงานหรืออะไรต่างๆนานาที่เยอรมันมันเป็นความเหมือนกับไม่ได้ยอมรับร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นความรู้สึกที่แย่ค่ะ อืม นั่นแหละ แต่ anyway <laughs> โอ้โห ออกทะเลกันเยอะมาก เราหมักไก่กันเสร็จแล้วนะคะ อยู่นี่ เดี๋ยวเราจะเอาเห็ดหอมไปแช่น้ำแล้วก็หุงนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้ทุกคนดูกันนะคะ หน้าตาเป็นยังไงบ้างเนาะ แต่ยังไงก็ตามเราขอมาจบ vlog ตอนนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่ายาวมากแล้วแล้วก็พูดเยอะมาก เดี๋ยวขอเอา ความคิดเห็นต่างๆที่มีในหัวมาแชร์ในคลิปต่อๆไปนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ vlog นานมากแล้ว เออรู้สึกปลดปล่อย ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่ ไม่ได้ตั้งใจมาฟังอะไรแบบนี้นะ เราก็จะมี vlog ชีวิตในเยอรมันแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆแทรกเข้ามาด้วยเนาะ แล้วก็ความน่ารักของน้องโอลิเวียนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะคะ อย่าลืมติดตามเราที่ TikTok ด้วยนะคะ ที่นั่นเราจะมีแชร์ข้อมูลเยอะมากนะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะเป็นแบบช่องเมาส์มอยละกัน แล้วก็ที่ TikTok ก็จะเป็นแบบข้อมูลนิดนึงเนาะ <laughs> เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ดีใจจังเลยอ่ะ อร่อยใช่ไหม เอาอีกนะ
I think I like this little life. This little life.